เรานักศึกษาวิชาทหาร โครงการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้น เป็นปึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมพลีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพราะความเกรียงไกร เลือดไทยย่อมมีทุกคน เราพร้อมผจญผู้รุกราน ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยสู่ภูฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคี
Ladies and gentlemen, welcome our committees. I am Nosotho Piyabut Hongsakul, Head of Regiment of Reserve Officer Training Corps of Hat Yai Wittayalai School. I am proud that you give our chance to improve our performance to be good citizen of Thailand. Our regiment had many projects that match with policy of Reserve Affairs Center. Right now, we would like our committees to watch our presentation. Thank you.
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารถาปนวิทย์พงษ์ทอง จากสถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในการสรุปรายงานผลการดำเนินงานของกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกพิจารณา สถานศึกษาวิชาทหารดีเด่น ตามโครงการ ศูนย์ฝึกแข็งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน ในช่วงแรกนะครับ ขอเชิญท่านพบกับประวัติสถานศึกษา และประวัติของกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เชิญครับ
สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ตั้งอยู่ ณ บ้านเลขที่ 468 ถนนเพชรเกษม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน ปีพุทธศักราช 2488 นับถึงปัจจุบันทำการสอนมาแล้ว 67 ปี ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 4,214 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 252 คน
การขออนุญาตเปิดสถานศึกษาวิชาทหาร ได้รับอนุญาตให้เปิดเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2514 มีนักเรียนสมัครเข้ารับการฝึกวิชาทหารจำนวน 30 ถึง 40 นาย สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นกรมนักศึกษาวิชาทหาร เมื่อวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2553 ปัจจุบันมีนักศึกษาวิชาทหารทั้งหมด 3 ชั้นปี จำนวน 657 นาย มีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 6 คน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารหญิง วริศพัฒน์ ภัทรอานนท์ ดำรงตำแหน่งประธานคณะดำเนินงาน กรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ของกรมนักศึกษาวิชาทหาร ที่กำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนานักศึกษาวิชาทหารและยุวชนทหาร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ถึงปีพุทธศักราช 2558
ในการจัดนักศึกษาวิชาทหาร ไปรับการฝึก ณ มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนานรงค์ กรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ได้จัดกระบวนการให้นักศึกษาวิชาทหาร ออกจากโรงเรียนโดยให้รายงานตัว จัดแถว และรายงานการกำกับดูแลแถว ตามรูปแบบที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ครับ
คนที่หนึ่งจะรายงานตัวครับ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงลิศลารุจิเมธินิกุล ขอรายงานตัวเข้ารับการฝึกค่ะ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารธนกิจวิบูลย์นาขอรายงานตัวไปรับการฝึกครับ หนึ่ง สอง สาม แจ็คแถว
หน้าเดิน
หนึ่ง สอง
ขวาไป นักศึกษาวิชาทหารปวิราชถึงช่างชัยขออนุญาตนำทางนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 28 นายเข้ารับการฝึกณมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์พร้อมที่ได้รับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับ ซ้ายไป หน้าเดิน
สถานศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ได้บรรจุการเรียนการฝึกวิชาทหารเข้าในหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยกำหนดให้เป็นกิจกรรมในเครื่องแบบ มีเกณฑ์การประเมินผลตามระบบ และมีผลการจบหรือไม่จบหลักสูตรในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในแต่ละปีมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประสงค์ที่จะเรียนวิชาทหารจำนวนมาก แต่ไม่มีโอกาส โรงเรียนจึงมีนโยบายให้เปิดกิจกรรมยุวชนทหาร เพื่อสนองความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครองที่มีความประสงค์ที่จะฝึกความมีวินัยให้กับนักเรียน
การพัฒนานักศึกษาวิชาทหารให้เกิดทักษะ และสามารถนำประสบการณ์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย จึงได้ก่อตั้งกองพันนักศึกษาวิชาทหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2542 และได้พัฒนางานอย่างต่อเนื่องในปีพุทธศักราช 2552 จึงได้ขออนุญาตจัดตั้งเป็นกรมนักศึกษาวิชาทหาร และได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2553
บทบาทหน้าที่ของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร 1. บริหารจัดการงานตามนโยบาย งานตามแผนการปฏิบัติงาน และงานตามที่รับมอบหมายให้บรรลุวัตถุประสงค์ 2. กำกับดูแล อำนวยความสะดวกในการเรียนการฝึกวิชาทหาร ทั้งการเรียนการฝึกภาคปกติ และการฝึกภาคสนาม 3. ให้ความร่วมมือกับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 42 ทุกกรณี
การจัดการปกครองในกรมนักศึกษาวิชาทหาร จะดำเนินการตามระบอบประชาธิปไตย ดังนี้ 1. ส่วนของผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร จะทำการเลือกตั้งคณะดำเนินงานและรองประธาน ให้ปฏิบัติหน้าที่วาระละ2 ปี ส่วนตำแหน่งอื่นประธานเป็นผู้เลือก 2. ส่วนของนักศึกษาวิชาทหาร จะทำการเลือกตั้งหัวหน้ากรมนักศึกษาวิชาทหาร จนถึงรองหัวหน้าหมวด ส่วนหัวหน้าหมู่จะดำเนินการสรรหา และปฏิบัติหน้าที่วาระละ1 ปี
ภาระงานที่มอบหมายให้กรมนักศึกษาวิชาทหารรับผิดชอบ และดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดภาระงาน โดยมีผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ให้คำปรึกษา ช่วยแก้ปัญหา ส่งเสริม สนับสนุน คือ 1. การบริหารจัดการตามโครงสร้างการบริหารกรมนักศึกษาวิชาทหาร 2. การเปิดประชุมสมัยสามัญและสมัยวิสามัญ 3. การวางแผนดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติตามนโยบาย หรือตามที่ได้รับมอบหมาย การแก้ปัญหาเบื้องต้น การประเมินผลและสรุปผลการดำเนินงานรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น
กรมนักศึกษาวิชาทหาร ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเข้ารับการฝึกตามกำหนดการของศูนย์ฝึก ดังนี้ 1. กำหนดให้นักศึกษาวิชาทหารแต่งเครื่องแบบในสัปดาห์ที่ 2 ของการเปิดภาคเรียน จัดประชุมชี้แจงการยืนยันสิทธิการเรียนวิชาทหาร 2. จัดกิจกรรมฝึกทบทวน แถวชิด ตรวจวินัย และปฏิบัติตามธรรมเนียมทหาร ในสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 6 ของทุกปี
การจัดโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาภาวะผู้นำของนักศึกษาวิชาทหาร ได้ดำเนินการดังนี้ 1. จัดโครงการพัฒนาวินัยสู่รั้วฟ้าแดง โดยนักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้ตรวจวินัยนักเรียนทั่วไป โครงการพัฒนาภาวะผู้นำ เพื่อให้เกิดทักษะและประสบการณ์ในการเป็นผู้นำ 2. ส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารปฏิบัติงานด้านผู้นำจากสถานการณ์จริง เพื่อให้รู้จักคิดวิเคราะห์และรู้จักการแก้ปัญหาอย่างมีสติ
การส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรู้ความสามารถทางทหาร เพื่อให้เกิดทักษะชีวิต ดำเนินการดังนี้ 1. จัดกิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัว เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้เมื่อมีภัย 2. จัดกิจกรรมการเรียนรู้จำลองยุทธวิธีการรบ เพื่อให้เกิดประสบการณ์ในการใช้อาวุธ 3. จัดฉายภาพยนตร์เกี่ยวกับการกอบกู้เอกราช เกี่ยวกับพลังของการรักชาติ เพื่อให้เกิดจิตสำนึกในความรักชาติ
กรมนักศึกษาวิชาทหารได้จัดโครงการเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารสำนึกในการเป็นพลเมืองไทยและมีอุดมการณ์รักชาติเทิดทูนสถาบัน ดังนี้ จัดโครงการ นสท.หัวใจรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยนำนักศึกษาวิชาทหารไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยในสถานที่จริงและสถานที่จำลอง เพื่อให้เกิดความตระหนัก นอกจากนั้นการได้ดำเนินการนำนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางรัฐพิธี เพื่อให้เกิดจิตสำนึกและความภาคภูมิใจ
การปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข ได้จัดโครงการส่งเสริมและปลูกฝังให้นักศึกษาวิชาทหารมีความรับผิดชอบ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีเมตตา มีน้ำใจ และเสียสละเพื่อสังคมส่วนรวม เช่น โครงการอุ่นไอรักฟูมฟักคนชรา โครงการนสท.อาสาพัฒนาชุมชน เป็นต้น
กรมนักศึกษาวิชาทหารเห็นความสำคัญในการสร้างจิตสาธารณะให้กับนักศึกษาวิชาทหาร เพราะการบำเพ็ญประโยชน์เป็นหลักการสำคัญในการฝึกคนให้มีคุณธรรมหลายด้าน เช่น ด้านความเสียสละ ด้านความเมตตา ด้านความมีน้ำใจ ด้านความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นต้น
การดำเนินการด้านอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีโครงการรองรับเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารเกิดความตระหนัก คือ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการบ้านสวยด้วยมือเรา กิจกรรมธนาคารขวด
โครงการต่างๆนี้ที่กรมนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการ ได้ขยายผลไปสู่นักเรียนทั่วไปร้อยละ 90 เพราะทุกโครงการมีนักเรียนทั่วไปสมัครเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เช่น โครงการ นสท.อาสาพัฒนาชุมชน โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ โครงการพัฒนาวินัยสู่รั้วฟ้าแดง เป็นต้น
การดำเนินการพัฒนานักศึกษาวิชาทหาร เพื่อให้เกิดทักษะชีวิตและประสบการณ์ที่ยั่งยืน ทุกโครงการ ทุกกิจกรรม จะดำเนินการไม่น้อยกว่า 10 ปี เช่น โครงการอุ่นไอรักฟูมฟักคนชรา ดำเนินการมาแล้ว 11 ปี โครงการนสท.อาสาพัฒนาชุมชน ดำเนินการมาแล้ว 7 ปี และทุกโครงการดำเนินการมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี
ในการเข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกแข่งขันสถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกันของกรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เราได้ดำเนินการโครงการต่างๆ มากมาย เพื่อพัฒนานักศึกษาวิชาทหาร ให้มีคุณภาพ และเป็นพลเมืองที่ดีในอนาคตของประเทศชาติ การพัฒนานั้นโดยใช้กิจกรรมต่างๆ สอดคล้องกับตัวชี้วัดและวัตถุประสงค์ของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน กรมนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ที่มีนโยบายให้เยาวชน ได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง ไปสู่ความเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพของประเทศชาติในอนาคต ขอบคุณครับ